คักเว้ยเจริญอาหาร
งมคักเนาะ
งุ่มมาก็
พ่อเย็นอาเย็นพ่อ
ตายมากเนาะ มือ
โอ้ยคือเด็ดแต่เย็น
ไม่ยอมมือโทรไปเบิ่งเห็น
มันหลุดออกจาก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เออซ้ำนี่นะมอดจะก็ว่า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
กินต้มปลาดุกอิหยังล่ะแน่นี่
สวัสดี
เขาน้ำกันพี่น้องเนี่ย
มามามา
หอยแครงแน่แกงเห็ด
ที่แกบอกว่าแข้ง
โลตัสโลเติด
เออ
ปลาดุก
แซ่บน้ำกันพี่น้อง
ไต่มาเมื่อคืนนี่
วิถีอิสานบ้านเฮา
อืม
เขาแซ่บนัวหัวมวน
แซ่บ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 ว่ะ พูดมาอีกแล้วยายจอยมายั่งดอกกู
ว้าย อ่ะ ใคร
ทั่วโลกกูนี่
แต่บักเหยินแหละ
เอาที่แตกหัวน่ะ
มันใคร
ว้าย บ้ากินรถ
จะเรื่องสั้นเนี่ยเขาคนติดตามนู้นน่ะ
บ่
อร่อยโอ้ยเจ้า
บ่กูบ่กินตัวนั้นกูกินเอง้
ว่า โอ
มึงกิน
ยบอก ให้ลูกชายเจ้าได้ยินไหน
บ่ กะกินที่ละมึง
เยิน
โอ้ยกูอิ่มเลย
กินแซ่บ กินดี
เบิดเสียกล่องเบิด
มันอย่างเนี้ยเนาะมาเจอก็พวกนี้มันอย่างเนี้ย
แซ่บเลยล่ะ
เอาเก็บน้ำจังจัดหนักแห้ง
ชุดแตกห่างก็ได้บ่ห่าง
นี่เลย
ปากจนบานไป
มันบ่มาเลย
นี่กินหยังบ่พุ่นวะ
โอ้ ขอทานเลย โอ้ย ดีดี
ไปซับปลาเมื่อคืนนี่ได้
นี่ว่ะ ไปซับอยู่หน้า
หน้าล่วงแล้วเมียนเลย
โอ้ ตายตายตาย โง่ยังเหลือ
ก็หน้าว่าเห็นบักแลนบ่
เออ
มาเมื่อก่อนมาบวกเมียนเด้อ
โอ้
ข้างแห้งว่ะ
อย่างได้
รวยรวยลายรวยลายอยู่เนาะ
มันจะสะอ่อนเนาะ น้ำบ่มีมันก็ โอ้ย
มีน้ำบนหัวลงไป
นั่นละมันก็พอดีดีล่ะ ไปก็ โอ้ย
เข้าไปโว้ยปลาจังไดมันก็รวยลายลายอยู่เนาะมันโอ้ยรวยเลย
บ่มีปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งบ่ค่อย
โอ้ยปลาไข่เนาะ
หวานเลย
หวานบ่
บ้างนี่
ฮะ
แซ่บแจกมันเถอะปะ
มันเป็นปลาแล้วบ่หยุนยางหล่น
ปลาแม่มดอก
ยัง
หายืมเงินมันไหนมาอยากเขาบ่เอามา
พี่น้องก็บ่เชื่อใจ คนกี่ตัวคนนะ
จังแม่นบ่แม่น โอ้คือ
คนพ่อวันนี้เขาให้ความยืมดอก
โอ
เปิด้ให้บ้างอ่ะ
ย โอ้คือ
เปิดให้เท่บ้าง
อืม
ให้มาเทมาเยอะ
ไอ้บุญนายบุญเติมบ่
บ้าบ่
จะแตกแซ่บๆมึงจะทำมึง
ว้า วขบวน
บ่แล้วก็เขาว่าเนี่ยกี่ต้นกันเนี่ย
ตอกตอกตอก กระตอกหลัก
จะแตกไง
เอาเลย
เออตอกนี่ล่ะกูอิ่ม
นายบุญเติมพัฒนาก่อน
โอ้
พ่อนว่าด่าข่อยเชิญตัว
เขาแจกผักเว้ยเจริญอาหาร
งมคักเนาะ
นี่ไปก็
พอเย็นอาเย็นพ่อ
เดี๋ยวมัน
ก่อน
คนจะกินนี่
บ่กิน
เหมือนจักเดียวอ่ะเย็นเย็น
เจริญอาหาร
ไป ปากว่าตัวเนาะจะนี่หยัง
ต้มปลาดุกต้มปลาดุก แกงปลาดุกปลาดุกหน้าเนาะ
เออ ทำนี้
ยวน
ไข่ ไข่แน่บ่ไข่แน่
คลิปหน้าจะเจอไหม
ว้า
ครับ น้ำลาบดิบ
โอ
ไปแต่ศูนย์คือปาน
้
แต่แตกเว้ย
ซิกปานซิกใหม่สิแม่ซิกลาดนี่บ่นี่แม่
เออ
มึงหยวนมึงถ้าคำบดีมึงก็ลุกหินด้วย พวกนี้บ่ไหวเลย
ที่ไปลบน้ำมันมวน
โอ้
ตัวดีพี่น้องก็ติดตาม
งาน
ที่แรกว่าสิมา อัดกันแท้บ่อัดแม่นดอกพุ่นน่ะ
แต่หัวหน้าด้วยเลย
เออ
โอ้ยกูมองอย่างเนี้ย
น่ะ
ก็หน่อย
ทั่วโลกแล้วกูนี่
ว้าโดนโล เอาโยกกัน
นั่นที่ เรื่อง มึงตายมาเนาะ มึง
โอ้ยก็เด็ดแต่เย็น
ไม่ยอมมึงโทรไปมึงเห็น ฮะ
ไอ้เนี่ย
เห็นลุงตายมึง
เอาเย็นนะ
โอ้มา
โอ้ยตายมาแสบก็แสบแน่แต่มัน
ตายตาย
ตายกูตายไปเนี่ย
แม่โอ้ต้มยำไก่
บ่ยังหรอกเว้ย
ต้มยำเป็ดพุ่น
นี่เสือสาย
เอออู้เสียบครับเนาะสุด
เสือสายของการเนี่ย
แกงเห็ด โลตัสบ่
อืม
หอยแกงบ่
หอยแครงเด้เนี่ย
ผัดอีหยังผักบุ้ง ลงเลี้ยงว่ะนี่
เออบ่แม่นหอย
ปลาดุกหน้าอีก
บ่หอย
อ๋อคือหลายแต่อาหารแม่
ผัดปลาดุก
จนก็เสือปูด
โอ้ย
ผัดปลาดุก
บ่นลูกพี่สาวมากินไหมบ่ยังเมื่อน่ะ
ไอ้เศร้า
เออเออเนี่ยไว้
บ่
น่ะ
ห้วย
โอ้ยอยู่ใส่ลุงสายเดี๋ยวนี้
บุญ
ซัวข้างนอกหลานนี่
มาเขาโทรศัพท์แนวเราบ่
มาที่ละ
โอ้เจ้ามากี่ซี่แท้ลุงเอิ้นมากบ่มาเลยเนาะ
บ่
โอ้ยบักหยวนมันสิให้เจ้าพันหนึ่งเนี่ยมันสิถ่าย
บ่
YouTube
เออ
น่ะ บ่แหน่บักหยวนมันว่าให้มาแหน่มันว่า
เออ
บ่
สิถ่ายลง YouTube เดี๋ยวนี้เจ้าสิแตกเนื้อดิบ
เออ
บ่
หานี่มาคุยนี่นะ เขาว่า มาตา
บุญว่าเป็นครับ
บ่คือตาบ่
โอ้
บ่แล้วก็จะให้ลุงสายมายุ่ง YouTube ให้เพิ่นแน่หลานเจ้านี่มันก็ได้เงิน
อืม
บุญ
ว่า
ให้เจ้ากินตับดิบจัก2 โลนี่นะเพราะแย่สารที่แตกดับตับดิบนี่นะ
เออ มามามาหลานมา อย่าสิญาติหลายเมียน่ะ
มันว่านคือจังว่าเจ็บขาก็ยังสิแตกได้อยู่หรอ
ว้ายตากูตายบัดนี้
เขานี่มวยจัดอยู่นี่
โอ้ยเหลี่ยมขนาดนี้
น่ะ
แต่น่ะว่า เป็นน้อยๆ
มันยังหามอได้บ่เจ้าก็บ่ได้เว้าเลย
แสดงว่ามือนี่บ่ได้มาที่แตกน้ำที่สั่น
นี่
มือบ่ได้มาที่แตกที่สั่น
มือนี่ยังมือ
เอ้ยหยัง
ปากกันแท้
บ่
เอารถปตย่องเมียนรถยังว่ายกเถอะเถอะ
แล้วเขาจะไปเฮ็ดให้อยู่คนบ่ทันใจข่อย
บุญ
เขาถ่ายมันแห้งก่อน
คนว่า พี่น้องหาทำนี่ว่าท่านจะจับเราย่องกันได้คนว่า
50 50บ่เอาบ่
เข้าไปอยู่บ่ลุงสาย
บุญ
พอเจ้าเฮาเขาเป็นอยู่บ่
เจ้าว่าว่าจะเอาว่าจะเฮ็ดดีเจ้า
กะว่าอยู่เขาว่า เสียย่งเขาดีกว่าได
ว่า
เขาแห้งเนาะ
เขางานตายกับพวกเฮาบ่ได้เผาเลย
หลาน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  แต่ว่าจังไหนก็ว่าอย่าเอิ้น
จังหนูขอโทษ
อย่าเอิ้นบักหยุนนี่มันเสียว่างที่บ่จะว่า
จัง
ห้วยคือเป็นซั่นมัน
เด้อ
เอาไปยัง
เสียว่างที่บ่จะว่า
เอาเล่นบ่
บ่
ไม่ข้างนอกเล่นไป หูรหัสอยู่บ่
ฮะ
รหัสหูอยู่บ่จัง
จะมาอยู่ลุงสายเดี๋ยวนี้
เบิดเลยมันยัง
ไปบ่ได้พวกไปเก็บขา
เจ้าเฮ็ดหยัง ก็เข้าใจอยู่ว่าเจ็บขาบ่ได้ปลูกมันบ่
หมู่บ้านคือที่แตกได้ ฮะ
ฮะ
หมู่บ้านคือที่แตก
ขาดหมดเลย
ฮะ
การเบิด
หมู่บ้านคือที่แตกได้หมู่บ้าน
มันสิโดนหัวปลาดุกนี่ว้ายมันก็จะ
เออเอาก็แล้วแต่ลุงนี่คอยอยากซิกว่าซะ
นั่น
คอยว่าอยากให้เราอยู่ก้อมบักยวนนี่นะเขาสิซื้อตับดิบให้เจ้าเขาสิทายให้นะ
ว่า
มันสิพอเจ็บตีนอยู่บ่
หัวปลาดุก กินหัวปลาดุกก่อนเว้ย
ว่าเขาบอกย้อนว่ามันว่าอยากให้ทายมันอยู่นี่
บ่เว้า
เอาย้อน บอกเอาสายมึงเนี่ยนี่ เอาสายมึง
เราอยากอยู่
รออยากได้แล้วว่าสิมากินให้มึงมึงสายกองมึงได้เงินนี่ ที่แตกแดกตับเพิ่นว่า ย้อน เออย้อนว่า
อ๋อคนอยากเนาะ
กูละขามึงเอ้ย แทนที่กูจะได้ที่แตกตับเนี่ยตับบ่ได้
โอ้ เลย
เอาท่านนี่เราผู้ลงสาย
บ่จะเป็นตะกินเนื้อหมูเนื้องัว
ข่อยมันคนลำไร
โอ้มันกันเนื้อที่ดีนี่เนาะเฮ็ดแจ่วดีๆขึ้น
มันคือมอดดอก
นั่น
มอดดิ
หาหมองเชื่อถือได้ที่เราจะพากิน
ปีดกูทันทีเลยเว้ย
เชื่อกินออกไป
ยัง
โอ้ย
เฮ้ยเขาเสือ
เชื่อถือได้กัน เขาแปลงนี่แหละรู้จักกัน
ทางแม่มันเหนือมึง
ย่านแต่เนื้อมันเป็นโรค
โนก็ตายกูตายเขา
บ่เราบ่เอาเราบ่เอาเราบ่เอา
อนามอดมึงนี่
อ่า
<laughs> หน้ามอด
วันตับดิบ
โอ้ขึ้นอ่ะ
เอาสดดิบ้างสดดิบ้างไง
ได้
คุณลุง
น้ำแห้งเลย
ก็ตับดิบนะ งูนที่แต่หอย
โอ้ยแซ่บ
เพิ่นนี่กินบักหอยดิบเบิดอันนี้เด้เบิด
ประเภทหอยกินแซ่บตัวเนี้ย
แซ่บ
ฮะไป
บ่ว่าบังหอยแข้งหอยหายเด้อ เอ้ยแซ่บครับ
ติ๊ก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 บ่ล่ะ
งาม
ว่างข้างล่างกันน่ะ
กินนะติ๊ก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 ว่ามันแก่แจ้
โอ้ยติ๊กติ๊กบ่ได้มันออกไปหลายเด้นี่
หลายอย่าง
บ่ได้บ่ยังเด้
ทั่วประเทศเด้
ว้ายตากูตายไป
ติ๊กมันหั่นแห้น
ว้าย
โอ้ย
โอ้ยตากูตาย
โอ้
ไม่ได้สวยตัว
นั่น
ว้า
ยาก็บ่